โอเค มาเริ่มสตาร์ทคลิป2แล้วนะคะคลิป2คลิป2เอ๊ะเราจะเดินไปตรงไหนที่จะเห็นพระนางอะ ฮะ เห็นไหมคะ เราต้องคอยเดินนะคะเนี่ย เราอุ๊ยน้ำตกหยดใส่ นี่คือถ้ำผานางคอยนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้ำผานางคอย นี่เราจะไปที่ถ้ำผานางที่พระนางยืนรอ พระสวามีนะคะนั่งรอพระสวามีนะคะ พี่รันก็ขออธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะมาขอถ่ายทำนะคะ นี่คือคลิป2นะคะ คลิป2ตามมา คลิป2ตามมาค่ะถ้าฝนตกหนัก น้ำเข้ามานะคะเรา โอ้โหลึกมากเลยค่ะลึกมากเลยนะคะ อันตอน1นะคะเราก็ตามติดไปตอน2ต้องการอยากจะเห็นพระธิดาอันเรอโฉมที่รอพระสวามีอยู่นับ 8,000 ปี มาแล้วนะคะโอ้ยดูสิคะหินยอกหินย้อย สวยงามมากเลย สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ แต่ต้องเดินให้ระวังนะคะเนี่ยนะคะพี่รันก็ต้องเดินให้ระวัง ระวังนะคะข้างบนก็เป็นหินย้อยสดสวยสวยงามอย่าดับไฟอย่าดับนะคะอธิษฐานอย่าดับนะคะไฟ โอ้โห ตระการตาค่ะถ้ำผานางคอยนะคะ พี่รันได้2คลิป นี่ โอเคสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเราไม่ได้มาก้าวร่วมนะคะแต่ขอมาทำคลิป ชมโฉมพระนางนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะเห็นไหม หาไม่เจอเลย ลึกมาก
นั่นทางออกใช่ไหม
นี่ไงพระนางเจอแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคะเห็นใช่ไหมที่นั่งอยู่อ่ะ
ใครนั่งเรา
ที่เป็นหินนะเห็นไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ก็แม่ตักไป
นั่นไงเห็นไหมเราก็เห็นมองไกลๆเราจะเห็นเป็นผู้หญิงนั่งอุ้มลูกอยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมคะเราต้องไปข้างหน้านะคะเห็นไหมอยู่ไกลๆจะเห็นเป็นผู้หญิงเอ๊ะทำไมภาพเราไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค เราก็ขออธิษฐานแล้วนี่เนาะ ขออธิษฐานแล้วนะคะ โอ้ถึงแล้วค่ะประวัติอันนี้ตอน2นะคะตอน1เดี๋ยวจะลงคลิปไปด้วยแล้วก็ตอน2เราจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะพี่รันจะลง2คลิปติดต่อกัน นี่ไงคะ อุ๊ยมี พระพุทธรูปเดี๋ยวขอ นี่ข้างบนนะคะนี่ก็หินย้อย นี่ที่ท่านนั่งประทับแล้วก็คลอดลูกใช่ไหม เราจะเห็นมองไกลๆเราจะเห็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม นี่มองไกลๆเราจะเห็นเป็นผู้หญิงนั่งอยู่ ใช่ไหมนะมีผมมีตา ใช่ไหมเนี่ย เราต้องมองไกลๆใช่ไหม เราต้องถ่ายไกลๆนะคะเราก็มากราบขอพร สิ่งใดที่ข้าพเจ้า เป็นรูปแบบนี้นะคะนี่คือนั่งอยู่นะคะเนี่ย เราก็มี หลายอย่างเลยเดี๋ยวพี่รันขอไหว้กันนะคะ ขอไหว้ พี่รันขอไหว้ก่อนนะคะเดี๋ยว ขอไหว้
อะไรอ่ะ
ก่อน อุ้ย ไม่รู้ว่าเห็นไหมพี่รันขอไหว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ่ายให้หน่อยได้ไหม พี่รันขอไหว้ก่อนนะคะก็ขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือรูปนะคะเป็นรูป ที่พระนาง ขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อน นะคะ นี่รูปพระนางนะ สาธุค่ะสาธุนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดก้าว ลบหลู่ดูหมิ่นนะคะขอให้พระองค์จง อโหสิกรรมนะคะอย่าโกรธอย่าแค้นอย่าเคืองนะคะ ก็ขอมาถ่ายไว้เป็น อนุสรณ์นะคะเป็นอะไรนะเขาเรียกไว้ ให้คน ได้ดูกันทั่วโลกนะคะว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่นางเป็นแบบไหนนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ นี่ ขอถ่ายรูปพระนางหน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปนี่คือรูปของพระนางนะคะยมโฉมก่อน นี่คือโฉมของพระนางนะคะ อูนานมากเลยนะคะเป็นเจ้าหญิง นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็มีพระ นะคะแล้วเราถ่ายไกลๆเราก็จะเห็นเป็นผู้หญิงนะคะ นี่ ก็กราบพระหรือยังกราบด้วย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถ่าย ต้องรีบไปถ่ายเอาเห็น ในถ้ำเย็นมากเลยดูทางออก ดูทางออกดูทางออก อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มากราบด้วยหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่ผานางคอย สร้างเมื่อพ.ศ.อะไรคะเดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้อง ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ แล้วก็ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอตั้งกล้องดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดู โอเค ไหว้พระก่อน เราจุดธูปเราจุด3 ดอกเหรอ จุดธูป3 ดอกใช่ไหม เดี๋ยว จุดธูป3 ดอกแล้วเราต้องรีบไปถ่ายขอให้เห็นรูปพระนางชัดๆ ไม่เซียมซีแล้วค่ะ
ห้ามขอหวยนะแต่ว่า
ไม่มีการเซียมซี โอเคเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัว เดี๋ยวไปจะไปถ่ายรูป ให้เห็นไงนะคะ นี่ให้เห็นชัดๆว่าเป็นผู้หญิงไง แล้วผู้หญิง นั่งอยู่นะคะอันนี้ตอนหนึ่งแล้วก็ตอนสองตามไปติดๆนี่เราต้องไปดูไกลๆนะคะ ดูไกลๆก็จะเห็นนะคะก็จะเห็นดูไกลๆก็จะเห็นพระองค์นั่งอุ้ม พระโอรสนะคะ อยู่ในถ้ำนะคะรอพระสวามี สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเดี๋ยวพี่รันจะให้เห็นไกลๆนะก็จะเป็นรูปของผู้หญิงเห็นไหมคะ เป็นรูปผู้หญิงนั่งเห็นไหมคะเป็นรูป คลายเราต้องมองไกลๆนะคะมองไกลๆว่า แต่ที่จริงเราต้องมองให้เห็นแบบนี้นะคะ เพราะมันอยู่ตรงข้าม นี่ไงเห็นไหมคะ มันจะอุ๊ย ภาพมันเด่นชัดมากเลย นะคะ บังเอิญมันมีที่ มีอะไรนะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ ขอให้เห็นชัดๆนะคะ เป็นรูปผู้หญิง เพราะมันมีหินมีอะไรนะคะเป็น นี่แหละนี่เป็นรูปของพระนางนะคะรูปของพระนาง ที่นั่งคอยพระสวามีนะคะก็จะเห็นอยู่ เป็นรูป ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า แต่ถ้าเรามองไกลๆเราก็จะเห็นนะพี่ถึงว่า มันจะเป็น เรามองไกลๆนะคะคลิปนี้อาจจะเกินสักหน่อยนึง ประวัติถ้ำผานางคอยที่จันพิมพ์ให้ดูนะคะตอนแรกนะคะ ตอนแรก เห็นไหมคะถ้าไกลๆก็จะเห็นเป็นรูปผู้หญิง เป็นรูปผู้หญิงนะคะ พี่รันว่า น่าจะโอเคนะ เราจะซูมมาใกล้ๆแบบไหน นี่ประวัติ ก็เป็นรูปท่านนะคะนั่ง ที่จริงมันต้องไปด้านหน้าไปทางด้านหน้าโน้นนะคะแต่บังเอิญมันติดอ่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะขอบพระคุณมากนะคะนี่ก็พี่รันก็พามานะคะ ดู ธรรมชาติ โอ้เข้ามาไกลมากเลยค่ะเข้ามาไกลมากหินย้อยนะคะหินย้อย หินหยดหินย้อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะแค่นี้นะคะแล้วไงช่วยติดตามดูด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะประวัติถ้ำผานางคอย